สวัสดีครับ คราวก่อนเราไปส่องโครงสร้างเงินเดือนของทหารในลาวกันมาแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งเสาหลักด้านความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านเรากันบ้างดีกว่า กับหัวข้อเงินเดือนพื้นฐานของตำรวจในสปปลาวครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในสปปลาวเนี่ยเขาได้รับค่าตอบแทนเริ่มต้นแล้วก็สูงสุดกันที่เท่าไหร่แน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย แต่ก่อนจะไปดูตัวเลขกันนะครับ ต้องขอย้ำตัวโตๆเลยว่า ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะดูกันเนี่ยเป็นแค่เงินเดือนพื้นฐานจากปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้รวมสวัสดิการ เงินประจำตำแหน่ง หรือว่าเบี้ยเลี้ยงอื่น ๆ เลย ซึ่งก็หมายความว่ารายรับจริง ๆ ของเขาเนี่ยก็จะสูงกว่านี้อีกครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ก้าวแรกบนเส้นทางอาชีพตำรวจกันเลยดีกว่า นั่นก็คือชั้นประทวนหรือ non commissioned officer นะครับ ซึ่งถือเป็นกำลังพลส่วนใหญ่ และก็เป็นเหมือนรากฐานที่สำคัญมากๆ ขององค์กรเลยก็ว่าได้ สำหรับชั้นประทวนนะครับ เงินเดือนจะสตาร์ทที่ชั้น สอง ด้วยตัวเลข หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น กีบ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ พันหกร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนถึงยศจ่าสิบตรีเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น กีบ หรือราวๆ สองพันสามร้อยหกสิบ บาท ซึ่งถ้าเทียบกับจุดเริ่มต้นนี่ก็คือเพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ เอาละครับ จากชั้นประทวนเราขยับขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งสู่ชั้นสัญญาบัตร หรือที่เรียกกันง่าย ๆ ว่านายตำรวจนั่นเองครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นระดับหัวหน้าแล้ว มาดูกันเลยดีกว่าว่าเงินเดือนจะกระโดดไปแค่ไหน สำหรับตำแหน่งเริ่มต้นของนายตำรวจเลยก็คือร้อยตรีครับ จะได้รับเงินเดือนพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน กีบ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท จะเห็นเลยนะครับว่ามันกระโดดขึ้นมาจากเงินเดือนสูงสุดของชั้นประทวนแบบชัดเจนมาก พอมีประสบการณ์มากขึ้น ขยับขึ้นมาเป็นร้อยเอก เงินเดือนก็จะเพิ่มตามมาเป็น หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน กีบ หรือประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาท ก็สมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ ทีนี้มาดูตำแหน่งที่สูงขึ้นไปอีกก่อนจะไปถึงระดับนายพลกันนะครับ นั่นก็คือพันเอก เงินเดือนเนี่ยขยับไปที่ สองล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กีบเลยทีเดียว หรือประมาณ สามพันแปดร้อยสามสิบห้า บาท ถือว่าเป็นฐานเงินเดือนที่สูงมากๆสำหรับชั้นสัญญาบัตรแล้วครับ และแล้วก็มาถึงระดับสูงสุดของสายอาชีพตำรวจกันแล้วครับ นั่นก็คือชั้นนายพล ซึ่งเป็นตำแหน่งระดับผู้บังคับบัญชาสูงสุดของที่นั่นเลย จุดสตาร์ทของชั้นนายพลก็คือตำแหน่งพลจัตวาครับ ซึ่งเงินเดือนนี่พุ่งขึ้นไปอีกครับ อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพัน กีบ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท โอ้โห เห็นความแตกต่างจากชั้นพันเอกชัดเจนเลยนะครับ และสุดท้ายจริง ๆ ครับตำแหน่งสูงสุดบนยอดพีระมิดของตำรวจลาวนั่นก็คือพลเอก โดยมีเงินเดือนพื้นฐานสูงสุดอยู่ที่ สามล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พัน กีบ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทนี่แหละครับ คือตัวเลขเงินเดือนพื้นฐานที่สูงที่สุดในสายงานตำรวจของสปปลาว โอเค หลังจากที่เราไล่ดูตัวเลขกันมาจนครบทุกยศแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองมาดูในมุมของบริบทกันบ้างดีกว่าครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมได้มากขึ้น มีจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ต้องเข้าใจนะครับ ก็คือความแตกต่างของหน้าที่ระหว่างทหารกับตำรวจในลาว พูดง่ายๆก็คือทหารเนี่ยเขาจะดูเรื่องความมั่นคงนอกประเทศเป็นหลัก ป้องกันภัยจากภายนอก ส่วนตำรวจก็จะดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยของคนในประเทศ คือแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมากครับ และสุดท้ายนี้พอเราได้เห็นโครงสร้างเงินเดือนทั้งหมดแล้ว มันก็มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเหมือนกันนะครับว่า หน้าที่ที่ต้องดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้คน ความรับผิดชอบที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันสามารถตีค่าเป็นตัวเงินได้จริง ๆ เหรอ ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันนะครับ เวลาจะไปเที่ยวสปปลาวเนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะเราต้องรู้อะไรบ้างนะ ถึงจะเที่ยวได้แบบสนุกสุดๆ และก็ปลอดภัยจริง ๆ วันนี้เราไปเจาะลึกข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วครับ จะมาสรุปให้ฟังกันเลยกับประเด็นสำคัญสำคัญๆที่นักเดินทางทุกคนต้องรู้ ตั้งแต่เรื่องของตำรวจ อาชญากรรม ไปจนถึงกฎหมายที่เอ่ออาจจะแปลกนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเคล็ดลับเรื่องเงินเงินทองทองที่จะทำให้ทริปนี้ทั้งคุ้มค่า และก็ราบรื่นสุดๆไปเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันใน สี่ หัวข้อหลักๆ นี้นะครับ รับรองว่าจะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพรวมของสปปลาวได้เคลียร์ขึ้นเยอะเลย มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยทำความรู้จักกับตำรวจลาวกันก่อนครับ คือต้องบอกว่าบทบาทของตำรวจที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้รักษากฎหมายนะครับ แต่ยังเป็นส่วนสำคัญมากๆของโครงสร้างสังคม ซึ่งมันมีความลึกซึ้งมากกว่าที่เราอาจจะเคยเห็นในที่อื่นๆครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจจริงๆก็คือว่า ถึงแม้เงินเดือนหรือค่าตอบแทนของอาชีพเหล่านี้อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ แต่ว่าสถานะทางสังคมกลับสูงปรี๊ดเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เราเห็นถึงค่านิยมของสังคมลาวได้เป็นอย่างดีเลยครับว่า เขาให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคง แล้วก็การศึกษาเป็นอันดับแรก ๆ เลย ถ้าเราลองมองย้อนไปดูประวัติศาสตร์กันสักหน่อยนะ ก็จะเห็นเลยว่าโครงสร้างตำรวจลาวเนี่ยมีรากฐานมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสเลย แต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบบสังคมนิยม ซึ่งนั้นก็ทำให้เป้าหมายหลักของตำรวจพุ่งไปที่เรื่องความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ โครงสร้างของตำรวจลาวจะอยู่ภายใต้กระทรวงเดียวเลยครับ เรียกว่ากระทรวงป้องกันความสงบ ซึ่งดูแลทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่ตำรวจจราจรที่เราเห็นกัน ไปจนถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษเลย การจัดหน่วยงานก็จะแบ่งตามพื้นที่การปกครองระดับแขวงแล้วก็เมือง แต่ก็นะ ยังมีความท้าทายอยู่บ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของอุปกรณ์ที่อาจจะยังไม่ทันสมัยเท่าไหร่ รวมถึงการฝึกอบรมที่ยังต้องพัฒนาต่อไปครับ โอเค ต่อไปเรามาดูกันที่เรื่องความปลอดภัยกันบ้างดีกว่า ซึ่งภาพรวมของเรื่องนี้เนี่ย ต้องบอกว่าอาจจะซับซ้อนกว่าที่ตัวเลขทางการจะบอกเราได้นะครับ คือแม้ว่าภาพจำของเราส่วนใหญ่เนี่ยลาวจะเป็นประเทศที่สงบมากๆ อัตราอาชญากรรมก็ต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในแถบนี้ แต่ว่าข้อมูลเชิงลึกกลับชี้ให้เห็นแนวโน้มที่น่ากังวลอยู่นิดหน่อยครับ ก็คือปัญหาอาชญากรรมกำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลย โดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างเวียงจันทน์ซึ่งมันโตตามเศรษฐกิจไปนั่นเองครับ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วอาชญากรรมที่ว่ากำลังเพิ่มขึ้นเนี่ย มันเป็นประเภทไหนกันแน่ที่เราควรจะต้องระวังเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่เลยนะครับจะเป็นคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน อย่างเช่น การงัดแงะบ้าน การขโมยรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็การชิงทรัพย์ ซึ่งพวกนี้มักจะเกิดบ่อยขึ้นในช่วงเทศกาลที่มีวันหยุดยาวๆนะครับ นอกจากนี้ปัญหายาเสพติดก็เป็นอีกเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกัน เพราะบางทีมันก็มีความเชื่อมโยงกับคดีชิงทรัพย์พวกนี้ด้วย และนี่ก็คือสาเหตุสำคัญที่ข้อมูลชี้ให้เห็นเลยครับ การที่เศรษฐกิจมันขยายตัวอย่างรวดเร็วเนี่ย มันทำให้เกิดช่องว่างทางสังคมขึ้นมา คือคนกลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์ไปเต็มๆ แต่อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะตามไม่ทัน ซึ่งมันนำไปสู่ปัญหาการว่างงาน แล้วก็กลายเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้เกิดอาชญากรรมในที่สุดนั่นเองครับ มาถึงส่วนที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดสำหรับนักเดินทางแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับเฉพาะตัวของสปปลาว ซึ่งบางข้อเนี่ยผมว่าอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจได้เลย ดังนั้นจุดสำคัญก็คือกฎหมายข้อนี้เลยครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับประเพณีและวัฒนธรรมของเขาอย่างลึกซึ้งเลย ก็คือการที่ชายหญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานกันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ แม้ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ตาม เรื่องนี้เป็นอะไรที่ต้องระวังอย่างยิ่งเลยครับ นอกจากนี้ยังมีข้อบังคับอื่น ๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเป็นกลุ่มเนี่ยต้องลงทะเบียนก่อน ห้ามแจกใบปลิว หรือชุมนุมโดยพลการเด็ดขาด และที่สำคัญมาก ๆ คือ ห้ามถ่ายรูปสถานที่ราชการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง แล้วก็ยังมีข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางเพศด้วยครับ เอาล่ะครับ เรามาดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้าง ซึ่งจะเชื่อมโยงกับเคล็ดลับการใช้เงินที่สำคัญมาก ๆสำหรับการเดินทางในสปปลาวครับ กราฟนี้แสดงให้เราเห็นถึงความพยายามของรัฐบาลลาวเลยนะครับ ในการแก้ปัญหาค่าครองชีพ โดยการทยอยปรับขึ้นเงินเดือนขั้นต่ำให้กับข้าราชการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีในการพยุงเศรษฐกิจของเขาครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นเงินเดือนไปแล้วเนี่ยทางรัฐบาลลาวเองก็ยอมรับนะครับว่ามันยังไม่พอจริง ๆ ที่จะรับมือกับผลกระทบจากเงินเฟ้อ แล้วก็ค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างหนักได้ นี่คือความท้าทายทางเศรษฐกิจที่คนในพื้นที่เขากำลังเผชิญกันอยู่จริง ๆ ครับ และนี่คือข้อมูลสำคัญที่นักเดินทางต้องรู้เลยครับ ลองดูตารางนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินแบบไม่เป็นทางการตามร้านค้าท้องถิ่นเนี่ยให้เรทที่ดีกว่าการแลกที่ธนาคารแบบโอ้โห เห็นได้ชัดเลย ไม่ว่าจะแลกด้วยเงินดอลลาร์หรือว่าเงินบาทไทยก็ตาม
เพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดก็คือการแลกเงินที่ร้านค้าท้องถิ่นเนี่ยจะให้ความคุ้มค่ามากกว่าเยอะเลยครับ ซึ่งก็เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่เขานิยมใช้กัน
และสุดท้ายนี้นะครับ เมื่อเราได้เข้าใจบริบททั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม กฎหมาย แล้วก็เศรษฐกิจของสปปลาวมากขึ้นแล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เรามองการเดินทางครั้งนี้ ในมุมที่ลึกซึ้งกว่าเดิมใช่ไหมครับ แล้วก็เตรียมตัวได้ดียิ่งขึ้นไปอีก เพื่อให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่ทั้งน่าจดจำและปลอดภัยที่สุดครับ